ครับ
ชอบคิดชอบแชร์นิว
ชอบกินชอบแชร์ ซี พี สองครับ
เรามาดูกันเลย
เรามาดูกันเลย
นินจามาถือมาถือกล้องมา มาถือกล้อง
เดี๋ยวเห็นหน้านินจาไหม เดี๋ยว
นี่ค่ะ เราก็ได้ทำเป็นแป้งแพนเค้กมาแล้วที่บอกสูตรตอนเช้านะคะ ตอนนี้
แต่นี่เป็นใส่อะไรมั่งครับ
ใส่เป็นผงโกโก้ค่ะ
แห้งแล้วอ่ะ
แห้งแล้ว อุ้ยยังมีน้ำข้างใน
แล้วคนนี้น่ารักจังเลย
มีน้ำอยู่
ชื่อว่าน้องเพนกวินเหรอคะ
มีน้ำอยู่ข้างในแบบนี้นะ แต่น้ำนี่ข้างบนเขา
แต่เด็กคงไม่ชอบหรอกมั้ง
ข้างบนอะเขาอันนั้นแล้ว
ไก่แมงดา
แห้งแล้ว แต่ว่าข้างล่างยังมีน้ำอยู่ เราก็ค่อยๆกดน้ำออกมานะคะ ให้น้ำเขาแห้ง
ทำไมนี่
ขอ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี
เฮ้ย ไม่เอาอะ
บีมสวัสดีเลย
ขอเนี้ยพี่พูดว่าไข่แมงดากัน